ถ้าคุณดูคลิปนี้จบ คุณจะไม่ต้องเข้าร้านอีกต่อไป สำหรับรถที่มีกลิ่นอับนะครับในห้องโดยสาร ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเหม็นหรือกลิ่นอะไรพวกนี้นะครับก็วันนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องของการล้างคอยเย็นนะครับสำหรับรถ โตโยต้า วีโก้ นะครับเนาะกลุ่ม วีโก้ กลุ่ม รีโว่ นะครับเนาะก่อนการล้างคอยเย็นปกติถ้าเกิดเข้าร้านเนี่ยเราก็จะเสียเงินนะครับค่าบริการ service ครั้งละหกร้อยบาทเนาะก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องของการล้างคอยเย็นนะครับ ก็ตำแหน่งที่เราจะล้างนะครับก็จะเป็นตำแหน่งตรง ฝั่งคนโดยสารนะครับเนาะก็ตรงด้านล่างนะจะเห็น ตรงที่ผมกำลังถอดอยู่เนี่ยครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับเป็นรูเนาะนี่เราสามารถที่จะถอด นะครับเมื่อถอดออกมาเราก็จะมองเห็นตรงคอยเย็นนะครับอย่างรถของผมเองเนี่ย ก็ปกติผมก็จะล้างทุกสามเดือนอยู่แล้วนะครับคอยเย็นก็เลยจะไม่ค่อยสกปรกมากนะครับเนาะ อย่างเพื่อนๆเองนะครับที่ต้องการล้างอยากจะ save ตังค์นะครับก็สามารถที่จะถอดแล้วก็ล้างได้เนาะส่วนอุปกรณ์ในการล้างนะครับก็จะใช้เป็นตัว ปั๊มแรงดันสูง สิ่งที่เราจะต้องซื้อเพิ่มก็คือ หัวล้างแอร์นะครับเนาะก็ตาม Lazada มีขายนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปตัว J นะครับตัวข้องอเก้าสิบก็ได้นะครับราคาไม่แพงนะครับ อย่างในคลิปผมก็ซื้อมาแปดสิบกว่าบาทนะครับเป็นทองเหลืองด้วยเนาะต่อใส่กับปั๊มแรงดันสูง ก็สามารถฉีดใส่คอยเย็นได้เลยนะครับเนาะก็ อยู่ที่ ว่าเราจะฉีดมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสกปรกของแผงคอยเย็นของเรานะครับอย่างในคลิปเนี้ยผมก็จะใช้เวลา ฉีดอยู่ประมาณสิบกว่านาทีนะครับ ข้อดีของการล้างเองก็คือหนึ่งเราประหยัดนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปที่ร้าน แล้วก็ลดกลิ่นอับนะครับใน ห้องโดยสารของของรถได้ด้วยนะครับเนาะเวลาที่กลิ่นอับพวกนี้บางทีมันมักจะสะสมสิ่งสกปรกในห้องโดยสารนะครับบางทีเราไปที่ร้านเราก็จะเสียตังค์และที่สำคัญบางร้านนะครับล้างไม่ดีนะครับฉีดน้ำยากัด คอยเย็นนะครับพอล้างเสร็จกลับมาบ้านใช้ได้วันสองวันบางทีแอร์มันก็รั่วนะครับสาเหตุหนึ่ง นะครับเนาะแล้วก็การล้างแบบนี้มันทำให้ยืดอายุการใช้งานของแอร์ได้ด้วยนะครับเนาะเพราะว่าเราฉีดแค่น้ำเปล่านะครับทำความสะอาด ทำให้คราบมันไม่สะสมนะครับการล้างแต่ละทีก็ใช้ระยะเวลาไม่นาน แล้วก็สะดวกด้วยนะครับอย่างผมเองผมก็ล้างทุก หนึ่งหมื่น กิโล นะครับนะคอยเย็นก็ ใช้ได้นานนะครับไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากล้างคอยเย็นด้วยตนเองนะครับก็ลองเอาวิธีนี้ไปปรับใช้ดูนะครับเนาะก็รับรองว่าหนึ่งประหยัดนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือได้ทำเองด้วยนะครับ รับรองว่าคอยเย็นของเราสะอาดแน่นอนนะครับแล้วก็ยืดอายุการใช้งานของคอยเย็นนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ การล้างคอยเย็นของ วีโก้ นะครับ รีโว่ สามารถใช้งานได้ทั้งหมดนะครับผม